สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้ขอต้อนรับผู้ที่เข้าไปแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์โลกนะครับกลับมามีชัยชนะกลับมามากมายแต่เชิญมาในห้องส่ง2ทีมสำคัญซึ่งได้แชมป์โลกโอลิมปิกหุ่นยนต์โลก 2014 นะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ทีมแรกนะครับนั่งอยู่ทางด้านนี้นะครับเสื้อสีบานเย็นเนี่ยนะครับเป็นทีมที่ชื่อว่าทีมอืดอาด โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมินะครับ ผู้แข่งขัน3ท่านเนี่ยนั่งอยู่ด้านหน้านะครับยศพัฒน์เลิศสุคนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
น้องสวรินทร์เรืองโรจน์ แล้วก็น้องชนาพัฒน์เพียรทองนะครับสวัสดีครับ ด้านหลังนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนอาจารย์สกลธรรมวงศ์นะครับสวัสดีครับ คุณสุภรัตน์ธรรมวงศ์นะครับผู้จัดการทีมและก็ผู้อำนวยการโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล อาจารย์สุรวิทย์พลมณีนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ด้านอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นทีม SG1 โรงเรียน Saint Gabriel นะครับเป็นแชมป์โลกประเภทหุ่นยนต์เตะฟุตบอล
ครับ
นะครับ กนกพันธ์เพมเปรมประภา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ จักรพัฒน์มิ่งมงคลนะครับสวัสดีครับแล้วก็เด็กชายพัชกรมิ่งมงคลมิตรสวัสดีครับ ที่ปรึกษาก็คือคุณวิทยายุทธศรีทองด้านหลังนะครับสวัสดีครับด้านนั้นเนี่ยเป็นหุ่นยนต์เตะฟุตบอล
ครับ
นะแชมป์โลกด้วย
ใช่ครับ
นะครับด้านนี้เป็นหุ่นยนต์อัตโนมัติประเภทที่เรียกว่า หุ่นยนต์และห้วงอวกาศเขาแข่งกันยังไง
คือโจทย์ของเราคือเขาจำลอง เป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับซึ่งนี่คือแผงโซลาร์เซลล์ที่ทำงานได้คือสีแดงหันไปทางด้านขวาของสนามครับ
อืม อืม ครับอืม
ถ้าหันผิดคือถือว่าชำรุดเราต้องทำการหมุนให้ถูกต้อง
อืม อืม
ครับผม
อืม
แล้วอันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์ที่ซ่อมไม่ได้
อืม
เราต้องเอาไปทิ้งแล้วเอาอันดีออกมากลับมาใส่
อืม
ครับผมโดยที่เขาจะเรียงอันดับตามคะแนนก่อนครับถ้าคะแนนเท่ากันเราก็ใช้เวลาตัดสินครับใครใช้เวลาน้อยกว่ากันก็จะเป็นผู้ชนะครับ
อืม อืม ก็แปลว่าหุ่นยนต์ของเราที่สร้างขึ้นมาแล้วเอาไปแข่งเนี่ยมีหน้าที่ที่จะเดินทางในห้วงอวกาศจำลอง
ครับ
ค่ะ
เพื่อจะไปซ่อมแซมอย่างที่ว่านี้เนี่ย
ครับ
แผงโซลาร์เซลล์ที่ว่านี้อันนี้คือการแข่งขันแล้วเราบังคับหุ่นยนต์ของเราอย่างไง
เป็น
เขียนโปรแกรม
เป็นหุ่น auto ค่ะเป็นระบบอัตโนมัติเราต้องเขียนโปรแกรม
ออโต้
control ไว้อะค่ะแล้วพอถึงเวลาเราก็คือเราไปปล่อยหุ่นในสนามแล้วหุ่นก็จะวิ่ง จะทำงานเองทั้งหมดเป็นอัตโนมัติเลยค่ะ
แต่ละคนทำหน้าที่อะไรยังไงขออนุญาตนะฮะ
ครับ
เดินออกมา
ผมช่วยออกแบบเรื่องการแขนจับ
อืม
สองฝั่งครับ แล้วก็
อืม
มอเตอร์ครับ
แล้วน้องล่ะ
ของหนูจะเป็นตัวที่ ดูทั้งฝั่งโปรแกรมแล้วก็ mechanic เพื่อเอามาผสมผสานกันนะคะว่าเราจะต้องแก้ตรงไหนมั่งเราจะต้องดูตรงไหนมั่งแล้วเรามันเวลาแก้คือเราแก้ในทั้งสองส่วนมันก็จะออกมาดีค่ะ
ตัวเราล่ะ
ผมเป็นมือโปรแกรมครับ
โปรแกรมใช้โปรแกรม
ก็คือเราต้องเขียนโปรแกรมแล้วก็ วางแผนก่อนว่า สนามมันเป็นยังไงเราควรจะเขียนโปรแกรมออกมาแนวไหนหุ่นควรจะเดินยังไงครับ
เวลาแข่งได้ยังไงฮะเขาทำเป็นสนาม
เทสออกมาว่าถ้าดีถ้าดี
ใช่ค่ะ
ถ้าดีก็ผ่านไป
ใช่ไหม
จะมีสนามค่ะแล้วในสนามจะเป็นเส้น
เป็นเส้น
นะคะ แล้วตรงพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ให้เอาแผงโซลาร์เซลล์อันเสียมาไว้ในพื้นที่สีเทาตรงนี้ค่ะตรงนี้จะมีจุดอยู่9จุดที่จะวางแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเสียหรือมันทำงานได้ซึ่งนั่นคือหุ่นเราจะต้องไปทำการเช็คว่ามันเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่ดีหรือแผงโซลาร์เซลล์ที่เสียค่ะ
คือไม่รู้ตำแหน่งก่อนว่า9จุดเนี่ย1 2 3เป็นเสียอันนี้ดีอะไรยังไงไม่รู้เขาจะสุ่มหุ่นยนต์เราต้องออกแบบให้สามารถที่จะ
ใช่ค่ะไม่รู้ ทำภารกิจตรงนี้ได้ค่ะ
ไอเซนเซอร์ตัวนี้ครับเป็นตัวเช็คแผงโซลาร์เซลล์ว่ามันสีอะไรยังไง ครับ
โอ้โห
ตอนเซนเซอร์นี้
พ่อคุณ เซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นตัวเช็ค
ค่ะตัวสีดำเนี่ยค่ะ
ครับ
นี่นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เห็นไฟนี่ใช่ไหม
ค่ะ
พอสอดเข้าไปก็รู้แล้ว
ครับ
ใช่ค่ะว่ามันเป็นสีอะไรค่ะ
ว่ามันคืออะไร ว่ามันเป็นตัวทิ้งตัวชำรุดต้องเอาออกมาเปลี่ยน
ค่ะ
หรือเป็นตัวนี้
ค่ะ
พอใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้
เนี่ยค่ะ
ลองกด
หุ่นก็จะวิ่งเข้าไปค่ะแล้วก็พอเช็คว่าเป็นสีดำก็จะหนี
ไอ้ตัวนี้จะส่องเช็คแล้ว
ใช่ค่ะ
คือสีอะไร
ค่ะ
แล้วพอเราเป็นสีดำปุ๊บโปรแกรมก็จะบอกให้เก็บ
ก็จะหนีบค่ะ
เอาไปทิ้งแต่ถ้าเป็นสีนี้ปุ๊บโปรแกรมก็จะบอกว่า
ค่ะ ก็จะวิ่งมาหามาอีกแล้วก็มาหมุนที่ตูดข้างหลังอะค่ะ
ไหนขอดูตอนหมุนตูดหน่อยสิ เดินมาเดินมา เสร็จปุ๊บพอสแกนปุ๊บ ตัวนี้หมุน
หมุน
ฟึบโอ้โห นี่9จุด
ครับ
ค่ะ
ไม่พลาดเลยใช่ไหม
ไม่พลาดเลยครับ
ใช่ค่ะ
แล้วไม่เสียเวลาเลยใช่ไหมหรือเสียเวลาตรงไหน
คือ เขาให้เวลาในการทำภารกิจของหุ่น2 นาทีค่ะแต่ว่าเราใช้ไป1 นาที 33 วิค่ะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
ม.5 ครับ
สนใจเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
เริ่มเล่นมาตอนประมาณป.3 ครับ
ป.3 เลยเหรอ โอ้โหแล้วทำได้ขนาดนี้มันทำอะไรทำให้ชอบ
ผมก็คิดว่ามันท้าทายมันสนุกครับเพราะว่าเจอปัญหาใหม่แล้วมันต้องแก้มันต้องคิด วิเคราะห์เอาอย่างนี้ครับ ชอบตรงนี้
เราอยู่โรงเรียนที่ชัยภูมิ
ครับ
ใช่ไหมพอฮะ เป็นอุปสรรคไหมกับการหาความรู้เรื่องพวกนี้ยุคนี้
ไม่ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ ไปแข่งเรื่องไปแข่งก็เจอแบบโรงเรียนดีๆเราก็นำมาประยุกต์ใช้อย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเดี๋ยวนี้ก็มี YouTube แล้วก็ดูของต่างประเทศเรามาประยุกต์ใช้ของเราก็ได้ครับอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นจินตนาการเราทำได้หมดแล้ว
ครับ
การหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตทำได้หมดแล้วเรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ปีหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เล่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เล่นมาตั้งแต่ม.1 ค่ะ
ม.1 เป็นยังไงทำไมสนใจ
ก็เหมือนเราได้ฝึกแก้ปัญหาค่ะ
แล้ว ชอบตั้งแต่วันนั้นเลย
ค่ะ
อ่ะทางเราเป็นยังไงฮะปัจจุบันเรียนอยู่
ม.5 ครับ
มัธยมปีที่5
ครับ
เรียนเล่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เล่นมาตั้งแต่ป.5 แล้วครับ
มันต้องใช้ สมาธิ
ครับ
ต้องใช้ความละเอียดต้องใช้อะไรหลายอย่าง ทำไมเราถึงชอบงานอย่างนี้แทนที่จะไปเที่ยวเล่นเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไป
มันช่วยให้มีสติอะครับสติ ช่วยให้ความคิดมันดีขึ้นนะครับ ช่วยในการเรียนด้วยครับมันต้องโปรแกรมหรือว่าการประกอบหุ่นมันต้องใช้วิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์อะครับ
นี่ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจ โรงเรียนผอ.ที่โดดเด่นเรื่องทางนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
เราเริ่มมาประมาณสัก10 ปีแล้วแล้วก็ได้รับรางวัลในแชมป์โลกหลายครั้งแล้วครับผม
สนับสนุนผลักดันอะไรยังไงทำให้โรงเรียนเขาเรียกว่าอะไรฮะต้องเรียกว่าประสบความสำเร็จใช้ได้แชมป์โลกได้ตำแหน่งต่างๆมามากมาย
ครับคือเราเริ่มต้นต้องการส่งเสริมทางด้านเทคโนโลยีให้กับนักเรียนจึงเปิดการจัดการเรียนการสอนในวิชาแล้วก็ได้ตั้งชุมนุมหุ่นยนต์ไทยบริสโตนโรงเรียนชัยภูมิพัฒน์ดิกพลขึ้นเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว
โอ้โหต้องถามทางด้านของ หัวหน้าผู้ฝึกสอน
ครับผม
เด็กอย่างนี้ต้องฝึกเขายังไง
แต่ละคนจะถูกฝึกสอนที่ไม่เหมือนกัน
ยังไง
คือหมอแต่ละคนเขาจะมีบุคลิกส่วนตัวอย่างคนนี้ความสุขุมความรอบคอบความ ละเอียด จะต้องถูกฝึกทีละคน
อย่าง3คนนี้คือส่วนผสมยังไง
คือปั่นเนี่ยเป็นคนสมาธิสั้นเพราะฉะนั้นเขาจะมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาเคลื่อนที่ตลอดเวลาดังนั้นจึงเอาเขามาเป็นมือ mechanic เพื่อให้เขาได้หยิบได้จับได้ผสมผสานไปเรื่อย
ๆ alert หน่อย
ครับผม
อยู่นิ่งไม่ค่อยได้พูดง่ายๆนะต้องดูโน่นดูนี่เพราะฉะนั้นมาดูเรื่องการหยิบจับ
ใช่ครับ ส่วนแพรนั้นแพรมีประสบการณ์กับการแข่งขันและการอยู่ที่หุ่นยนต์นั้นสูงความสุขุมเยือกเย็นของแพรนั้นมากความคิดความอ่านความรู้ข้อแพรจะมากกว่าเพื่อน ในทีมนี้ ส่วนปอมนั้น
ปอม
กับปอมจะมีประสบการณ์ในเรื่องการเขียนคือเขาใช้คอมใช้เลือกไอคอนต่างๆเข้ามาเรียงเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเร็ว ครับและตัวที่เขาวางก็คือหมายว่าเมื่อวางแล้ว มันจะได้เลยว่าใช่
เป็นไงครับผู้จัดการทีมวันนี้ตามความคาดหวังไหมอันนี้เป็นเต็งหนึ่งไหม
ก็ เราไม่ค่อยกล้าจะหวังเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเราเห็นต่างประเทศเขาเก่งอะฮะ อเมริการัสเซียนี่
เขาเก่งยังไง
เขาเก่งอะญี่ปุ่นก็เทคโนโลยีเขาสูงอะ
อเมริการัสเซียญี่ปุ่นเทคโนโลยีสูงแล้วยังไงฮะ
แต่ว่าเราก็ฝึกมาเต็มที่เพราะเราฝึกทั้งปีค่ะฝึกทั้งปีนะ อย่างยศพัฒน์ได้ถูกฝึกมาแล้วเขาได้3 เหรียญทองจากการแข่งขันหุ่นยนต์นานาชาติ แพรนี่2 เหรียญทอง
ครับ
ปั่นนี่เพิ่งได้1 เหรียญทอง คือฝึกทุกวัน วันธรรมดาถ้าเขาเรียนนี่เขาจะเริ่มฝึกซ้อม4 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นค่ะเสาร์อาทิตย์3 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นปิดเทอมก็3 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นทุกวัน เราถึงจะกล้าไปต่อสู้กับต่างชาติได้ค่ะไม่งั้นเราก็ ไม่มี
คือไม่ได้ทำเล่นๆกว่าจะมาถึงวันนี้
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ คิด สร้างสรรค์เท่านั้นแต่หมายถึงการฝึกซ้อม
ถูกต้อง
การแก้ปัญหา
ค่ะ
นะฮะไม่เบื่อใช่ไหม
ไม่เบื่อ
ฮะ
สนุกครับ
สนุก เราพบอุปสรรคอะไรก่อนหน้านี้ถึงพัฒนามาจนกระทั่งเวลาเขากำหนดให้2 นาทีเราทำได้นาทีกับ33 วิเราทำได้ยังไงก่อนหน้านี้เราต้องซ้อมแล้วพบอุปสรรคอะไรยังไงใช่ไหม
ครับก่อนหน้านี้นี่เวลาเกินครับ
ใช่
ประมาณ3 นาทีเลยครับ แล้วเราก็แบบ พอเราเขียนจบแล้วเราก็แบบเริ่มคิดว่าวิธีไหนมันรัดวิธีไหนมันชัวร์กว่าวิธีไหนมันเราก็พัฒนามาเรื่อยๆพัฒนาแขนจับแขนหมุนวิธีการหมุนให้มันเร็วขึ้นอะไรตัวอย่างนี้ครับ
ค่อยๆดูทีละตัว
ครับ
โปรแกรม ว่ายังไงมีจุดอ่อนยังไงที่จะลดเวลา
ครับ
นี่เป็นปี
ครับ
ไม่เบื่อเลย
ครับ
ไม่อยากออกไปเที่ยวเล่นไม่เอาแล้วไม่อยากซ้อมแล้วอะไรอย่างนี้มีไหม
ก็มีบ้าง
มีเหมือนกันแล้วทำไง
ก็ ต้องมีวินัยในการซ้อมครับ
เป็นยังไง
สนุกครับ
ไม่เบื่อเลยเหรอ
ไม่เบื่อครับ
สนุก
สนุก
นะฮะน้องล่ะ
สนุกค่ะพอเราซ้อมเราก็จะยิ่งเห็นปัญหาเราก็จะยิ่งพัฒนาไปได้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะเหมือนอย่างหุ่นตัวนี้ค่ะจริงๆตอนแรกเราไม่ใช่หุ่นตัวนี้เลยเราเปลี่ยนหุ่นไปเป็นแบบสิบ สิบแบบอะค่ะ
เอ้าเหรอเปลี่ยนมาเป็นสิบ สิบแบบ
ค่ะไม่มีเค้าโครงตัวนี้เลยอะแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะจนมาได้ตัวนี้ค่ะ
ที่โรงเรียนเก็บไว้ใช่ไหม หรือแยกสลายมาเป็นชิ้นเอามาทำใหม่
คือรื้อไปเรื่อยๆค่ะรื้อทำใหม่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เดิมตัวขนาดไหน
ตัวใหญ่กว่านี้ค่ะแล้วก็หุ่นจะวิ่งช้ามากเลยค่ะ
การเป็นแชมป์โลกไม่ใช่ง่ายเลยนะยังไงได้แชมป์โลกกี่ครั้งละ
3
3ละโอ้โหนี่แชมป์โลก3 สมัยแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเหรียญที่3
ภาคภูมิใจครับ หายเหนื่อย
เป้าหมายจะทำอะไรต่อ
ก็อยากเป็นวิศวกรหุ่นยนต์ครับ
วิศวกรหุ่นยนต์นะฮะเป็นยังไงความรู้สึกเรา
ก็ดีใจค่ะที่ทำเหรียญให้กับประเทศไทยได้ค่ะ
ดีใจด้วยนะฮะกลับมาทางด้านโน้นนะครับดูชมฮะอันนี้จากชัยภูมิ อันนี้จาก Saint Gabriel ต้องบอกก่อนนะฮะว่าแข่งยังไงเข้าแข่งขันกันกี่ทีมเนี่ย
ก็ทั้งหมด56 ทีมครับจาก
56 ทีม
48 ประเทศครับ
56 ทีมจาก48 ประเทศ
ครับ
แล้วแข่งไงเป็นลักษณะเหมือนแต่อันนี้คือหุ่นยนต์เตะฟุตบอล
ใช่ครับก็ หนึ่งทีมเนี่ยก็จะมีหุ่น2ตัวครับก็คือหุ่นตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นหุ่นตัวโกครับก็คือผู้รักษาประตู
ก็คือตัวรับ
ใช่ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวบุกครับ
ตัวรุก
ใช่ครับแล้วก็เราก็ต้องสู้กับอีกหนึ่งฝ่ายครับใครทำประตูได้มากที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะครับ
สู้กับอีกฝ่ายหนึ่งแปลว่า ในสนามก็แบ่งเป็นสนามฟุตบอลเลย
ใช่ครับ
ตัวรับก็คือรักษาประตู ตัวบุกก็คอยบุกใส่สู้ต่อสู้
ใช่ครับ
เขาก็มี2ตัวเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็สู้กันในเวลาเท่าไหร่
ในเวลาครึ่งละ5 นาทีครับ
ครึ่งละ5 นาที
แล้วก็พักครึ่ง5 นาที
พักครึ่ง5 นาทีแล้วมีลูกไอเป็นลูกฟุตบอลจริงไหม
มีครับ ก็ตัวนี้ครับก็จะเป็นลูกบอลในการใช้แข่งขันครับ ก็คือลูกบอลเนี่ยจะปล่อยแสงอินฟราเรดออกมาครับแล้วตัวหุ่นเนี่ยก็จะมีตัวรับแสงอินฟราเรด
เพราะฉะนั้นเขาต้องจับ เลเซอร์นี่
ใช่ครับ
ถูกไหมตัวนี้
ครับ
จับเหมือนกับตัวนั้นต้องมีสแกน
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็จับนะฮะแต่มันก็ยากเหมือนกันนะเพราะลูกฟุตบอลมันก็กลิ้งใช่ไหม
ใช่ครับ
บางจังหวะเลเซอร์มันก็ไม่มาให้เราหาเนี่ย
ใช่ครับเราก็ต้องเขียนโปรแกรมให้มันฉลาดมากขึ้นนะครับ
คือ
ก็เราก็ต้องเขียนซับซ้อนมากขึ้นนะครับว่าถ้าไม่เจอค่านี้ก็ต้องไปหาอีกค่าหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องซับซ้อนมากขึ้น
เพิ่มไหมครับเพราะมันไม่ได้อยู่เฉยๆเนี่ยมันก็กลิ้งของมันไปอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ่ะลองทดสอบให้ดูหน่อยไหม เชิญฮะ มีเสียงติ๊ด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 ด้วยนะฮะ
เนี่ยครับหุ่นยนต์ก็จะหาบอลไปเรื่อยๆครับแล้วก็พอจับได้ก็จะยิงไปครับ
โอ้โห ฉลาดเหลือเกิน แล้วเขาต้องรู้ทิศทางประตูด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้ยิงมาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ใช่นะฮะ
ใช่ครับ
นี่ดูฮะนี่เขาจะหาเขาจะเจอ ดูฮะ นี่ฮะ ดูฮะต้องดูระยะยาวเลยดูว่าเขาจะไปไหนนะฮะ เอาละเขาจะหาวิ่งเข้าไปหาใครละนั่นละได้แล้วครับ นี่ดูเป็นตัวอย่าง แล้วตัวรับล่ะตัวรับ
ก็จะออกไปกันครับ
อ๋อนี่ออกมาป้องกัน
นี่นะครับ
นี่ฮะใครทำหน้าที่อะไรคุณทำหน้าที่
ผมเป็นคนต่อครับต่อทั้งสองตัวเลยครับ ครับ
ประกอบ
ประกอบครับแล้วก็ออกแบบทุกอย่างเลยครับอย่างหุ่นตัวบุกเนี่ยครับมันต้องการความเร็วมากครับเราก็ต้องออกแบบให้หุ่นเนี่ยลงน้ำหนักที่ด้านหลังมากขึ้นครับแล้วก็ทำให้ตัวหุ่นเนี่ยเบามากครับเพื่อให้สามารถวิ่งได้เร็วคล่องตัวหาบอลได้ครับ
แล้วการยิงประตู
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะเราทำหน้าที่อะไรครับ
เขียนโปรแกรมตัวบุกครับ
เขียนโปรแกรมตัวบุกก็เขียนโปรแกรมแล้วใส่ในนี้ ถูกไหมฮะ เราต้องเขียนอะไรยังไง
หลักๆเลยนะครับ ก็คือให้มันเดินตามบอลไปเรื่อยๆครับ แล้วพอเหมือนบอลเข้าไปอยู่ในตัวหุ่นนะครับ มันจะมีล้อคอยหมุนให้บอลกลิ้งอยู่ตลอดเวลา ก็จะมีเหมือน touch sensor ก็จะโดนกด มันก็สามารถรู้ได้ว่าบอลเข้ามาในหุ่นแล้วครับ ก็เลยทำการยิงเข้าโกลก็จะมีแท็กติกต่างๆ เลี้ยงหลบโกลอะไรอย่างเงี้ยครับ
เลี้ยงหลบเลย
ครับ
โอ้พ่อคุณปกติเตะฟุตบอลนะ
ไม่เตะครับ
ไม่เตะด้วย แต่รู้แท็กติก ว่ายังไงฮะว่าต้องเลี้ยงหลบโก ก็แปลว่านอกจากการบังคับไอ้เจ้าลูกไอ้ที่มีเลเซอร์ที่ว่านี้ลูกบอล ยังจะต้องดูด้วยถึงเวลาวิ่งเข้าไปปุ๊บไอ้โกมันอยู่ตรงไหน จะหลอกอะไรยังไง เพราะฉะนั้นเจ้าเด็กตัวนี้ก็ต้องครอบครองบอลให้ได้ แล้วก็นำไปซึ่งการยิงประตู แล้วก็ต้องดูประตูมาทางนี้ ต้องหลบยังไง หลอกยังไงเพื่อจะยิง
ครับ
อย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่น้องทำหน้าที่อะไรครับ
เป็นคนเขียนโปรแกรมตัวรับอะ
เขียนโปรแกรมตัวรับนะฮะ ยากตรงไหนตัวนี้
ยากตรงการกันบอลนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยมีการเลี้ยงหลบหรือแท็กติกอะไรหรือเปล่าครับก็ต้องพยายามเดาให้ได้ครับ
แล้วก็กลับมาให้พลาดนั่นแหละ
ครับ
ชนะนัดชิงชนะเลิศเจอใครฮะ
เจอประเทศไทยด้วยกันเองครับ
ทีมประเทศไทยด้วยกัน
ใช่
แล้วเป็นยังไงฮะเราชนะไปเท่าไหร่
ชนะด้วยสกอร์ 11-5 ครับ
โอ้โหขาดเลย เขาจะต้องมีการจับสลากแบ่งสายอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ก็รอบแรกนะครับจะมีสายละ4ทีมครับแล้วก็ เอาแค่ที่หนึ่งของสายครับ แล้วก็เข้ามาเอาเข้ามาในรอบ 16 ทีมครับแล้วก็จะเป็นน็อกเอาท์ครับก็16 8 4 แล้วก็2ครับ
ชนะมาทุกรอบ
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะนัดรอบแบ่งกลุ่มก็ไปที่หนึ่ง
ครับ
นะฮะแล้วก็มาชนะน็อกเอาท์น็อกเอาท์มาตลอดทีมไหนยากที่สุด
ก็ทีมที่ยากที่สุดจะเป็นทีมจากประเทศรัสเซียครับเพราะว่าเขาเป็นแชมป์เก่าด้วยครับก็เจอกันในรอบ4ทีมสุดท้ายครับชนะไป
ตัดเชือก
ใช่ครับ
ชนะเท่าไหร่
สกอร์5-3ครับ
5-3ถือว่าหวุดหวิด
ใช่ครับ
ถือว่าหวุดหวิดในสกอร์นี้นะฮะเห็นบอกว่าเคยเป็นแชมป์มาไหมเคยไหม
เคยได้เหรียญเงินครับเมื่อ2 ปีที่แล้วครับ
2 ปีก่อนแพ้ทีมไหน
แพ้รัสเซียเนี่ยแหละ
ทีมนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
โอ้โห ได้แก้แค้นเลย แล้วก็เอาเหรียญกลับมาจนได้
ใช่ครับ
เรียกว่าล้างตา เป็นยังไงฮะ การวางแผนให้กับ3คนนี้กับคนที่ดูในภาพรวม
ก็จริงๆแล้วเด็กเด็กแต่ละคนที่เข้ามาในชมรมนะครับก็มีความแตกต่างกันทีนี้จุดประสงค์หลักของครูเนี่ยก็คือต้องหาสิ่งที่เขาถนัดมากที่สุดครับเพราะว่าในหนึ่งทีมเนี่ยก็ต้องมีมือโปรแกรมมือการต่อนะครับด้วยพอเขาจับทีมได้เนี่ยทีนี้เขาก็จะเริ่มเรียนรู้กันเองละว่าคนไหนจะเน้นทางด้านไหนให้มากขึ้น หรือว่าจะเสริมตัวเอง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเก่งด้านใดด้านหนึ่งเลยเนี่ยอาจจะประสบปัญหานิดนึงเหมือนกันตรงที่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย คนอีกคนนึงไม่สบายสมมุตินะครับ อีกคนนึงก็ต้องทำหน้าที่แทนได้ด้วยนะครับตัวเองเนี่ยควรจะพัฒนาทั้งสองลักษณะด้วย
สองทักษะ
สองทักษะด้วย
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจหมดรวมทีมกันเมื่อไหร่
รวมทีมเนี่ยตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วแล้วครับ
รวมทีมมา 2-3 ปี ก่อนจะไปแข่งซ้อมมา3 เดือน
ครับ
ปรับแก้อะไรยังไงบ้างผมก็ถามเหมือนทั้งนั้นแหละปรับแก้ยังไง
ก็ ในส่วนของการต่อนะครับก็คือหุ่นเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยครับก็คือเราก็ต้องหาแบบที่ดีที่สุดครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมาแนวไหนเราก็ต้องทำของเราเนี่ยให้สามารถชนะได้ทุกแบบครับ
ก็เดิมมีจุดอ่อนตรงไหน
แต่ก่อนตัวรุกเนี่ยจะเป็นตัวที่หนักมากครับหนักกว่าตัวผู้รักษาประตูอีกครับซึ่งมันก็ทำให้ความเร็วเนี่ยลดลงแล้วก็ไม่สามารถหาบอลได้ครับเราก็ต้องพัฒนาให้โครงเนี่ยมันน้อยที่สุดแล้วก็เบาที่สุด
ส่วนตัวนี้เดิมมันยังไง
จะมีปัญหาตรงที่ไม่สามารถรับลูกของที่ฝ่ายตรงข้ามยิงมาเร็วๆได้ครับ ก็เราก็ต้องหาวิธีแก้ไปเรื่อยๆว่าจะทำยังไงให้รับลูกของ หลายๆแบบได้ครับ
ตัวนี้คือปรับในแง่ของเทคนิค ตัวนี้ปรับในแง่ของ เครื่องยนต์จักรกลแล้วก็รวมถึงเทคนิคด้วย นะกลับไปนั่งก่อน ทำไมถึงสนใจหุ่นยนต์ครับ
รู้สึกว่า มันในการแข่งขันเตะฟุตบอลเนี่ยครับต้องเจอผู้ต่อสู้จากหลายประเทศ แล้วเราก็ต้องคิดวิธีการชนะของต่างประเทศมาให้ได้ครับว่าจะแบบเป็นแบบไหนเทคนิคอะไรครับ
ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นไหนละ
มัธยม2ครับ
ฮะม.2เองเหรอฮะ
ครับ
โอ้โหเล่นพวกนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ตอนตั้งแต่ประถม6นะครับ
อยากเป็นอะไรฮะโตขึ้น
เป็นน่าจะเป็นวิศวะคอมพิวเตอร์
วิศวะคอมพิวเตอร์เพราะเราเขียนโปรแกรมนี่
ครับ
ถูกไหม เล่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ก็ป.6 เหมือนกันครับ
ป.6 แล้วปัจจุบัน
ม.4 ครับ
ม.4 ก็ประมาณ 4-5 ปี อยากเป็นอะไรฮะเนี่ย
ก็วิศวะคอมเหมือนกันครับ
นะเรียนอยู่ชั้นไหนครับ
อยู่มัธยม6ครับ
ม.6
ครับ
เป็นยังไงได้แชมป์โลก
ก็รู้สึกดีใจ
นี่กำลังจะจบแล้วนะถ้าไม่ได้นี่เจ็บปวดแล้ว ได้ล้างตาเนี่ย
ได้ชนะรัสเซียด้วยก็เหมือนเป็นการล้างแค้นไปในตัวเลยครับ
อยากเป็นอะไรโตขึ้น
ก็อยากเป็นวิศวะการบินนะครับวิศวกร
วิศวกรการบิน
ครับ
นะฮะทั้งหมดนี้คือความสำเร็จที่ชื่อทีม SG1 จาก Saint Gabriel นะครับโอชมฮะมีคำแนะนำอะไรสำหรับเด็กที่สนใจ หรืออาจจะอยากเข้ามาทำเรื่องหุ่นยนต์หรือเขาจะมีอะไรพิเศษที่สนใจอยู่แล้วเราหน่อยม.2
ต้องหาโอกาสครับถ้าสนใจเราก็อาจจะมีความสามารถของตัวเองอยู่ได้ครับที่จะสามารถเอาชนะแชมป์โลกและเป็นแชมป์โลกได้
ทำยังไงถึงจะเก่งอ่ะ มีคำแนะนำไหมอ่ะพ่อคนนั้น
ก็ อดทนครับ มุ่งมั่นซ้อมอย่างเดียว
ทำไงถึงเก่งอ่ะ
ต้องอย่าท้อครับ
ไม่ท้อด้วย
ใช่ครับก็ถ้าท้อเนี่ยทุกอย่างก็จะพังมาหมดเลยครับก็ต้องห้ามท้อแล้วก็ตั้งใจซ้อมครับ
และนี่คือ2ทีมแชมป์โลกนะครับท่านผู้ชมครับแสดงความยินดีกับโรงเรียนและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านรวมถึงเด็กๆทุกคนนะฮะขอให้ประสบความสำเร็จจากที่ตั้งใจวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณนะครับ และนี่คือเจาะข่าวเด่นเจ้าของแชมป์โลกโอลิมปิกหุ่นยนต์โลก 2014 สวัสดีครับ